ไปไปค่ะว่าได้ไงอะดูเลย
เอ้ย อะไรอะ อะไร
อ่าพี่จะให้
โอ๊ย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  โอ๊ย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 ทำยังไงทำยังไงเอา
มึงจะเอาไปอีกได้แม่แล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้คนละให้น้องด้วยจ้าเอาพี่จ้าหรือยังพี่จ้าหรือยัง เอาพี่พลอยจ้ายังพี่พลอยพี่พลอยจ้าก่อน
ให้พี่พลอยนั่งอ่ะคุณยาย
พี่พลอยไม่จ้าไม่ให้นะ
พี่พลอยนั่งค่ะพี่เพชรนั่ง นั่งนั่ง
เดี๋ยว พี่พลอยอย่าขี้โกง เอาทำยังไงเอา ว้ายไม่มีเสียงเลย
บนตัวแย่เมื่อถึง
อุ้ย
แม่ก็ไปเปิดแม่ดูเปิดไปวันนอนหลับ
เจ
ที่แรกไว้เป็น ตั้งสูงกับพี่อะไร ฝนตกเลยว่าไป
อะไรลูก ฮะ ใคร โอ้ย ได้ล่ะทิชชู่ที่ใส่ไหนอ่ะ
นัวไปนี่ค่ะ
เลยเลยเลย เลยน้ำมูกเขาออก
เอาลูก เอ้ยยายต้องกินยาลดน้ำมูกแล้วลูก
แม่
ยาลดน้ำมูก
ยายบอกแล้วว่าหนูอย่าเดินไป
ลดน้ำมูก
เออหนูอย่าเดินไป มันฝนตกบ่เสีย เห็นบ่วะนี่ เห็นบ่ เออ
ยาลดน้ำมูกยาแก้ไอ
อืม
ยาคนนี้ดีได้ไหมอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพ
อันนี้มันหนึ่ง
จ้ะ
โดนไปของเจ้า
เหี่ยงไป
คนโอ้มันบ่มีเนาะเราก็ต้องไปเอาไม้
เหี่ยงไป
ยา
ยาลดน้ำมูกอ่ะ มีด้วยค่ะ ลงไปเอา
มามันเด็กหน่อยซ้ำกันวะ
เดี๋ยวนี้นี่แหละ
เห็นกับยายกอ เดี๋ยวของข่อยวิทยาแก้ไอบ่อยู่นี่ แต่แก้ไขข่อยให้กินแล้วมื้อเช้าดิ
จ้ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าออกไปเด้อ no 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 no
ไปกันแล้วลูก อันนี้เพิ่นฟังรู้เรื่องยังคือเดี๋ยวมาให้ตัวยาก
ฮะโอ้
ฟังรู้เรื่องไงเดี๋ยวแม่จะให้
บ่ต้องบ่ต้องเออ
ยา
เจ้า
ก่อนเถอะ
แนวว่าสิไปเอายามาให้พะนะเลียนออกไปก้อนเพิ่น มาเลยมาเลย มาเด้อ มาเด้อ แม่ตีน เออ เดี๋ยวบัดนั่นจังค่อยล้าง
มาดูวะ อันรถมันบัง แม่พี่เปิดประตูไว้ ห้าน้องแลนที่เขาจะแลนมาทางนี้ งับบ่แม่ งับบ่ เจ้าแลนมาทางนี้น่ะ เพราะว่ารถตู้บังแลนที่ดอกเลย มา มาลูกมา ไปเข้าบ้าน รู้รอป๊าป๊าเหรอ
โดนเอาเด้ บ่ทันได้กินนม ตักไปพาไปนำเจ้าพุ่น
ต้องให้กินเป็นเวลาจ้ะ
แม่น บัดนี้มื้อคืนนี่ น้ำหมอซะว่าฉันจะว่าจะขวด
เดี๋ยวไว้นี่ มา มา มาขับรถให้ยายดูหน่อยค่ะ เบิ่งเป็นเหล็กซาบ้านน้ำหมู่บ้าน เขาจะออกน้ำตัวนั้นนอน
แล้วมันก็หมด
ขับขึ้นรถ ขึ้นรถค่ะ นี่ใส่ขยะได้ค่ะ นั่ง นั่ง ขับรถจะพาไปเอา อีกแค่หนูเลยไปบ้านได้
ไม่ทันอะ
มันมีอะไรจะให้ นี่ห้องหนู โอ้ ห้องหนูมีเรื่องเล่นนี่ค่ะ ได้เสียงแล้วเหรอหลานเจมอะ ทั้งเหงาทั้งหัว เอาลูก มา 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 หนูจะกินอะไร
เอา
มา มา แบบวิตามินซีไป ซีไป จ้าก่อน
ไม่
จ้าก่อน เพื่อน
ยิ้มหวานหรือยัง นี่ ไหนดีใจทำยังไง
หนูจะได้แสดงแม่เลยวะ
จ้าก่อน จ้าสวยก่อน จ้า ใครน้องพลอยยกมือขึ้น ใครน้องพลอย
โอ้ เล็บฉีก หนูก็อย่าไปกัด
ใครน้องเพชร กัด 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 น้องเพชร โอ้ย เย็นนี่แหละ ลมมา พัดมาเนี่ย โอ้ รถพออยู่ มันก็พออยู่อยู่ อะไร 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 อุ้ย แบตยายสิเบิด <laughs> โอ้ย พี่น้องจ้า มืดคือเขา ยายไปชาร์จแบตก็เด้อบัดนี้ สวัส